ยกไปให้จะก่อยหน่อยนะ
ที่เหลือขายบ่
โอ้ ขี้ตายแล้วเมื่อย ว่ามันจะเอาเต็มถังไหม
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับแม่อ้อมแฟมิลี่คือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้สิพามาลองแงงจ้ะพี่น้อง มาหนองเก่าเนาะจ้ะหนองที่ตึกแหรอบบางยานี่จ้ะไปจ้ะพี่น้องไปลุ้นน้ำกันว่าสิได้บ่จ้ะ ไปละจ้า สุดมาลองแงง สองสีพี่น้องจ้ะ ไปแล้ว ไอ้กันออกมาหับเอื่อย
ไม่เปิดจังไดล่ะ
อุ้ยไล่ไปซิวไม่แน่ขนาด
อีปลาซิวโดดตำนาว่าเลย
อุ้ยได้เสยแก้มเอาทางว่าแม่ อุ้ยเป็นแต่มายกยูแบบนี้ บ่ได้ซ้ำ
ยกยก ยกซะ
แค่ตัวเดียวนึง
มันใส่สองอันนี่เกี่ยสองอันก่อนโอ้ยก็บ่บวกนี่เนาะ พี่แล้วเห็นปลามองอยู่พี่เนาะ
มันอยู่เทิงนี่อยู่ มันปลาแห่ปลามองอยู่
มันอยู่ปลามองกันแล้ว ปลาแห่แล้ว โอ้ยปลาพิษมองเลย
มีแผนดวกทำท่าไปว่านล่อแต่ฟัง พี่นาเธอลากขึ้นมาเรื่องพี่นาบอนอยู่พี่
ห่วยพักกูอ้อมไก่แท้
ดาวมาเลย
อย่าปาก
ดาวมาเลย
อย่าปาก
ปลาบ่มีเด้
ไอ้กันไปไล่ปลาให้พ่อแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอย่าอ่อนอวยกันนะ อย่าว่าเด้อบ่ได้ ขอดูหน่อย อุ้ยอันนี้มันก็ได้อยู่นี่
บ่ให้ตรงขี้ตม
ตำบทปลาอยู่สูงๆเลย
เอาใส่ เอาน้ำใส่หิ
เอาน้ำใส่ตอนยกสะดุ้งนี่ โอ้โหบาทเดียวนะไอ้กัน ว้าว
มึงจะจับนี่
ได้เยอะแยะเลยค่ะ
ปลายังนี่
อุ้ยปลากุ้มอันนี้ลูกปลากุ้ม อันนี้ลูกปลากุ้มอันนั้นปลาซิวปลาซิวเข่า
นี่ปลาตองแก๊บ
ปลาตองแก๊บ
เว้ย
เออเนี่ยนี่เนี่ยมาแทบ
สปะสปะละสปะสปะ
อุ้ยไม่หัก
เอาไปหาพ่อเพิ่นนี่ทาง
เดี๋ยวพ่อกระล่าง
ฮะ ข้าร้านมากูแล้วเนาะ แล้วก็ไล่ตีมาเลย
ปะ
เบิงเบิงเบิงปลาตินดวงดิงดวงดิง
วิ่งไปกูเติมมือกูไม่มีใหม่แล้ว
เพชรไล่ปลาให้แน่เพชร
เพชรไล่มันลงมาเพชร
ไล่สิว่าเพชรคุณมันมาแหอยู่ไหนแหอยู่ต้นดาเลยละโอ้ยเลย
โคตร
เมฆกว้าง
ใช่ล่ะ
อุ้ยอุ้ยมันจะเหี่ยออกทางหลังคุณน่ะ
อุ้ยหาม
สะดุด
ล้วนเต็มถัง วันนี้เอาน้ำใส่
ว่าไม่เบิ่ง
มันยังบ่ตายเนาะ
ครับเบิ่งครับไปเบิ่งกัน
ไปไหน
โอ้โห
พูดดีค่ะอักลากเลย
มองอยู่นี่เห็น
ลองกลับมาป่ะนี่ฮะเอาแมนตัว
ซิวเป็นหน่อยลองบ่ถึง
ไอ้กัน
อย่ามองของมุนไปแล้ว
กันกันมาถ่ายรูป
ไปลองดูได้ก็ไม่ได้
สาบ
ไม่ได้จับเนี่ยเอาเชือกดึงที่ต้องยืนที่ต้องโคกอยู่เลยคือดีอยู่เลย ว่ารถก่อน
เอาอีกบาทไปเต็มถังแล้ว เอา
ผู้เขาอยากเมื่อ
เด้อมาแรงปลาซิวกัน
อืม
ไปโดนเสีย
ไปยังก็ลูก
ไปโดนเสียด
ไปยัง
มาเบิ่งอันนี้ กัน
จะไปจะก่อยนี่นะ
ที่เรือขายบ่
โอ้ ขี้ตายแล้วเมื่อย ว่ามันจะเอาเต็มถังไหม
เออเอาไปเสียบไว้ทั้งหมดด้วย หาก่อนนี่ เรามัดมืองานที่สุดบ้าน
พี่น้องจ้าตอนนี้ก็กลับแล้วนะจ๊ะ
เก่า
พี่น้องมีคนเมื่อยหนึ่งอัตราจ้ะคุณนะ
จะเป็นลมแล้ว
<laughs> จะเป็นลมแล้วประสันเบิ่งสภาพ เบิ่งสภาพกระบูดไอ้กัน
อืม
พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้อ้อมก็ลาไปก่อนเนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้แม่อ้อมแฟมิลี่กับกับไอ้นอกับไอ้กันในเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ทุกคน
ทุกคนนางงามกำลังข้ามสะพานมา
นางงามก็จะมาถึงรถเราแล้ว